ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผม GH_KENGODHAND นะฮะ วันนี้ All Star มีอัปเดตนะฮะ ตอนนี้มีทัวร์นาเมนต์เข้ามาแล้วนะฮะ ทางมันก็จะอยู่ทางตรงนี้ครับ ตรงที่เราเกิดแล้วก็ เดินเลี้ยวเข้าประตูตรงนี้มาครับเนี่ย เข้าประตูแล้วก็เดินตรงไป มันจะเป็นเหมือนลานประลองครับ ลานประลองจากเรื่องดราก้อนบอลนะฮะ จะเป็นทัวร์นาเมนต์นะฮะ แล้วก็ All Star ได้มีโค้ดมาใหม่นะฮะ เป็นโค้ดมาใหม่เดี๋ยวผมจะ เขียนไว้ให้ว่าโค้ดอะไร ทัวร์นาเมนต์นะ โค้ดเขียนว่า tournamentstart นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าในทัวร์นาเมนต์มันมีอะไรมั่งฮะ อะไรกด light power อันนี้เป็นคนที่เล่น damage ผมเล่นลองเล่นไปรอบหนึ่งแล้วครับ ผมทำ damage ได้ 102,000 นะฮะไม่ติด1 ใน 100นะฮะ คือถ้าติด1 ใน 100จะได้ของรางวัลนะฮะ ของรางวัลก็จะมีตรงไหนวะ เนี่ยครับ ถ้าติด top 100ก็จะได้ อะไรอันได้ unit 1อัน แล้วก็ อะไรขาดไทยอะไรเนี่ย title 1อัน แล้วก็ได้ทัวร์นาเมนต์ เป็นเหมือนพวกเป็นแคปซูลนะเปิด10อัน แล้วก็ เป็น EXP แจก230ตัวนะ แล้วก็เงินอีก 20,000 อันนี้ top 1 1% แจกแคปซูล3 EXP 6ดาวได้220ตัว เงินอีก 18,000 top 2 ถึง 3% ได้ตัว EXP 175 อัน ได้เงิน 15,000 นะฮะ top 4 ถึง 10% ได้130 แล้วก็ได้10,000โกนะฮะ top 11 ถึง 25 ได้75 แล้วก็ได้ 6,000 โกนะ26 ถึง 50 ได้ EXP 50 ตัว ได้เงิน 5,000 50 ถึง 75 ได้ 40 3,000 76 ถึง 100% ได้ 20 100 โกนะ หมดแล้ว อันนี้ของโก global อ๋อ อันนี้อีกอันหนึ่งชื่ออะไร local ได้เหรียญ1อัน unit 1ตัว แล้วก็ได้ skin อีก1ตัว ได้เพชรม่วง250แล้วก็ได้เพชร 10,000 แล้วก็ได้โทเค็น โทเค็นเอาไปทำอะไร ได้25อัน อันนี้คือที่1ใช่ไหมเนี่ย ที่2ได้ unit 1อัน200 Stardust 705 7,500 เพชร แล้วก็20โทเค็น นี่ได้ unit 175 Stardust 500 gem แล้วก็20โทเค็น ที่4ถึง10ได้150 3,000 แล้วก็10โทเค็น 11ถึง14ได้100 Stardust 250 gem แล้วก็ได้7โทเค็น อันนี้15ถึง29ได้80 Stardust 205,000 gem แล้วก็7โทเค็น30ถึง49ได้65 Stardust 2,250 gem แล้วก็ได้5โทเค็น50ถึง79ได้50 2,000 80ถึง100ได้25 Stardust แล้วก็ 1,750 gem โอเค ผมเล่นไปรอบนึงแล้วได้ไป102,802นะ ยังไม่ติด top 100เลย อ๋อเนี่ยติดแล้วเนี่ย เนี่ยชื่อ KenGODHAND อ๋อแต่ global มัน ไม่ติดหรอ global นี่หลักล้านเลยนะ น่าจะเป็น damage รวมอะเหมือนแบบรวมไปเรื่อยๆอะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคือสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้เท่าไหร่ อ๋อนี่ไงผมได้มันเนี่ยติดละ ติด1 ใน 100โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะทำ damage ได้เท่าไหร่นะ กด play ไปเลย มันน่าจะเปลี่ยนด่านทุกสัปดาห์นะ สัปดาห์นี้น่าจะเป็นด่านนี้นะ มาถึงก็ฟาร์มเงินก่อนนะ ฟาร์มเงินให้เงินมาเยอะด้วย แล้วก็เดี๋ยววาง ไอ้จังเมื่อตายแล้วผมวางตรงนี้ ประมาณตรงนี้ ตาที่แล้วผมอัพบูลลี่อัพไม่ตันนะ ก็เลย ไปได้ไม่ได้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็เลยเอาปลาหมึกมา ตาที่แล้วผมเอาอันนี้มาไอ้เดียโวโลมา ฟาร์มเงินไปก่อนนะตอนนี้ มันไม่มีให้กด speed นะ ไม่มี ก็คือทุก 20 วิ 1 wave ครับ 1 wave ต่อ 20 วิ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวดูก็ได้ ถ้าเกิด wave ต่อไปมันจะลดไปเท่าไหร่ โอเค ทุก1 wave จะลดไป 20 วินะ ตอนนี้เราฟาร์มเงินก่อนนะ ฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวเราจะวางโกโจก่อน ฟาร์มเงินไป เดี๋ยวโกโจเราจะวางตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้ผมวางข้างหน้าแล้วมันตีมันไปไม่ถึงข้างหลัง เลยว่าจะเปลี่ยนมาวางตรงนี้แทน โอเค อัพสัก 16ไปเลย ตีรอบวง แต่โกโจมันมาไม่ถึงตรงนี้นี่หว่า เหมือนต้องวางที่เดิมแล้วแหละ ผมว่าวางโกโจไว้ที่เดิมดีกว่า โอเคครับ ตังเหลือก็วางปลาหมึกไปเลย โกโจเดี๋ยวผมมาวางตรงนี้นะ วาง4ตัว เอาลืมบาไปจังมา โอเค ส่วนดีฟีดนะผมจะวางตรงนี้2ตัว ปรับเป็นลาดตัวหนึ่งแล้วก็เฟิร์สตัวหนึ่ง แล้วก็วางตรงนี้อีก2ตัวนะ เป็นลาดตัวหนึ่งเฟิร์สตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีก2ตัว เฟิร์สตัวหนึ่งลาดตัวหนึ่ง ตรงนี้2ตัว เฟิร์สตัวหนึ่งลาดตัวหนึ่งโอเคครบ เดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวจะอัพทีฟรีสักตัวหนึ่งเพราะว่าตัวแอร์มันเดินมาแล้ว อัพตัวแอร์ โอเคตีแอร์ละ ส่วนโบลี่ก็วางตรงนี้แล้วกันนะ โบลี่วางตรงนี้ โอเคครบแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปถึงตอนท้ายๆเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนที่ผมอัพเสร็จแล้วครับ ว่าผมจะไปได้ถึง กี่ wave แล้วก็ทำ damage ได้เท่าไหร่นะ
6 hours later.
No, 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 no.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ มาถึง wave ที่ 67 แล้วนะครับ ตอนนี้มอนก็เดินมาเยอะแล้ว ใกล้จะเข้าบ้านแล้ว เหลืออีกประมาณ 149 วินะครับ ผมก็ได้อัพโบลี่ไปแล้วครับ ตัวโบลี่นี่คือจะเพิ่ม damage ทุกๆ wave นะครับ wave ละประมาณ 2 ล้านนะครับ แต่ถ้าเราอัพ ถ้าเรามันมีคูณด้วยก็เพิ่มทีละ 4 ล้านนะ โบลี่จะเพิ่ม damage ทุก wave นะ wave ละ 4 ล้าน ตอนนี้ก็มาถึง wave ที่ 69 แล้วนะฮะ อัพดีฟีดนะโอเค ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ ถ้าผมถึงประมาณเว็บ76ก็น่าจะครบแล้วนะครับ89วิ โอ้ตอนนี้ทำ damage ได้เยอะมาก เยอะกว่ารอบที่แล้ว โบลี่เป็น the แบก โอ้ยเป็น400ล้านแล้วอะ โบลี่ เฮ้ยโบลี่โหดเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันตีนานไปหน่อย16วิเลยอะ โอเคครับเหลืออีก2เว็บ เหลืออีก2เว็บเท่านั้น skill โกโจกดได้ไหมเนี่ย กดได้ปะวะ โอ้โห skill โกโจกดไม่ได้ โอเคครับเหลืออีก wave เดียว อีก wave เดียว โอเคครบแล้วครับ อ๋อถ้าครบ 1,500วิมันจะออกให้เองครับ ครบแล้ว โอ้ได้เริ่ม 1,400เลย 1,400 บี อ๋อถ้ามันครบมันก็คือมันจะออกให้เอง ตอนแรกผมทำไว้100,000ครับ damage 102,000มั้ง ดูดิว่ามันจะบวกให้ไหม โอเคครับบวกให้ครับ อุ้ยจาก100,000 1 ล้านเลยเหรอ เป็นล้านเลยเหรอ1,295,736จาก100,000นะ นี่ครับผมขึ้นมาอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันดับที่10นะฮะ ผมมาอยู่ที่อันดับที่10 global นี่คือต้องลงยากหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจ น่าจะต้องลงโหมดยากมั้ง โอ้อันดับสุดท้ายทำได้3 ล้านกว่าเลย ผมว่าต้องมีตัวธาตุแสงกับธาตุตัวสายฟ้าไป ต้องไปด้วย ถ้าไปด้วยแล้วจะเพิ่ม damage อีก 50% นะ ตัวธาตุสายฟ้ามีตัวอะไรมั่งวะเนี่ย โหด อ๋อโกคู โกฮัง ลูฟี่ โอเค7 ดาวกับ6 ดาวพอ อ๋อมี ลุย โอเค ที่น่าจะไปก็มีลูฟี่เนี่ยแล้วโกฮัง โงกุล โอเคครับก็จบเพียงเท่านี้ อัปเดตนี้ก็มีโหมดนี้เข้ามาใหม่ครับทัวร์นาเมนต์แล้วก็มีโค้ดใหม่ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
You know, if you see it, then you mean it, you know you have to go.